ชินโจมอเตอร์คอร์ส สำหรับวันนี้นะครับเจอกันที่ สนามรักษาสกุลนะครับ ของอดีตท่านสจ.ยงยุทธรักษาสกุลครับ อำเภอบางปะหัน จังหวัดอยุธยาครับ มาจากกรุงเทพ ถนนสายเอเชียกมที่30ชิดซ้ายครับเลี้ยวเข้ามา การอยากให้ชินโจใช้คันเร่งให้เนียนครับ ทรงให้ดีในการควบคุมรถ สนามนี้ ครับ ชินโจยังมีปัญหาทางเรียบครับช้าครับ ควบคุมคันเร่งไม่ ยกคันเร่งเร็วครับแล้วเข้าโค้งไม่เนียน ใช้คันเร่งไม่เนียนครับยังมีการเร่ง โอเคครับอาจารย์ เดี๋ยวมาดูโจเข้าโค้งครับ เข้าโค้งเนียนๆครับ ชายนั้นครับ สวยงามครับ เด็กยังรถเองได้ครับ อย่างชินโจต้องฝึกการยกหน่อยครับใช้เอง จะไม่ช่วยครับ เร็วพุ่งสุดยอดครับ ตามองไกลๆอาจารย์บอก สายตา เบรกคุมอะไรได้ครับเด็กอย่างนี้จะเก่งครับท่านผู้ชม เริ่มจากคุมรถอย่างนี้ใช้ความเร็วนี้เบรก บนท้องถนนนะไม่ต้องกลัวครับผมไม่ขับเร็วเหมือนกัน เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ชมชินโจขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ สนาม รักษาสกุลครับ ซุปเปอร์ครอส แรกคน สวยงามครับสวัสดีครับ